Welcome to Thailand Friendly Design Expo. Thailand Friendly Design Expo ทั้งหญิงและชาย เชิญแวะมาผ่อนคลาย สะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง
กฤษนะทัวร์ยกล้อวันนี้ภาคพิเศษครับ มาชมสาระคุณค่า สีสันบรรยากาศในวันเปิดงานมหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เก้า ประธานเปิดงานโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์คุณอัคราพรหมเผ่า ภายใต้แนวคิดการเข้าถึงอย่างเท่าเทียม แตกต่างหลากหลาย มุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันที่ฮอหนึ่งศูนย์หนึ่งไบเทคบางนาครับ
ความเสมอภาค Thailand Friendly Design Expo ทั้งหญิงและชา
สำหรับในเรื่องของการสร้างความเสมอภาค ผมก็ได้ให้นโยบายกับทางท่านอธิบดีนะครับในเรื่องของกายอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำตามปั๊มน้ำมันห้องน้ำตามที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นจุดบริการคนพิการตามสนามบินนะครับหลายๆท่านจะอาจจะเห็นภาพเดิมๆพี่น้องคนพิการที่เดินทางโดยทางอากาศโดยเฉพาะเครื่องบินเนี่ยเกิดความทุรักทุเลตอนนี้ทางกระทรวงพมเราได้มีการปรับนะครับในเรื่องของการทำงานโดยส่งเสริมให้มีการจัดตั้งศูนย์บริการคนพิการตามสนามบินทั่วประเทศนะครับแล้วก็ทุกจังหวัดก็จะมีศูนย์บริการคนพิการอยู่ แล้วก็สิ่งที่เราทำควิกวินเร็วที่สุดคือส่งเสริมให้พี่น้องคนพิการนะครับรวมกันเป็นกลุ่ม แล้วก็ทำเป็น คนพิการซ่อมสร้างเอาพี่น้องคนพิการเนี่ยมาเสริมทักษะในการซ่อมวีลแชร์ช่วยกันดูแลให้สังคมน่าอยู่ขึ้นครับ
Thailand Friendly Design Expo ทั้งหญิงและ
ตั้งแต่ท่านอัคราเข้ามารับตำแหน่งเรื่องแรกที่ท่านสื่อสารมาทางปลัดกระทรวงและก็อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็คือว่าทำอย่างไรที่จะปรับหลักเกณฑ์ความพิการให้ครอบคลุมทุกแบบของความพิการ อย่างคนตาบอดข้างเดียวนะครับหรือว่าคนที่มีข้อนิ้วมือขาดไปหรือร่างกายผิดรูปนะฮะบางครั้งถ้าเราพิจารณาประเมินตามหลักการทางการแพทย์เนี่ยหรือทางสาธารณสุขเนี่ยอาจจะทำให้คนเหล่านี้เนี่ยตกหล่นไปด้วยนะครับซึ่งเป็นความจริงอยู่ในปัจจุบันว่าคนเหล่านี้ก็ยังเข้าไม่ถึงสิทธิ์ที่จะได้รับสิทธิสวัสดิการในฐานะคนพิการเพราะนั้นกระทรวงเนี่ยมีประกาศกระทรวงในการกำหนดเกณฑ์การประเมินความพิการท่านรัฐมนตรีก็เลยมีดำริเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นนโยบายที่ควิกวินนะฮะต้องการขับเคลื่อนเรื่องนี้ทันทีแล้วก็นโยบายที่สองที่ท่านเร่งรัดเร่งรีบก็คือว่าเสนอคอรอมอแล้วถ้า ทางครม.เสนอเข้าสู่วาระการพิจารณาก็อยากให้ภายในเดือนนี้เนี่ยก็คือการเพิ่มเบี้ยความพิการนะครับเป็นทั่วหน้าจากแปดร้อยก็เป็น หนึ่งพัน บาททั่วหน้าอันนี้ก็ทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยได้ทำเรื่องนี้เสนอท่านรัฐมนตรีถ้าทันภายในเดือนนี้ก็จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องคนพิการทั่วประเทศเช่นกันครับท่านครับ
สบายเที่ยวได้ทั่วไทยสะดวกปลอดภัยยั่งยืน
ผมก็อยาก ยกตัวอย่างการทำงานของพวกเราก็คือการบูรณาการร่วมกันนะครับพี่น้องภาคประชาชนภาคเอกชน ที่มีงบในการทำ ซี เอส อาร์ นะครับเราหันงบตรงนั้นนะครับมาดูแลกลุ่มเปราะบางเพื่อให้สังคมน่าอยู่ขึ้นโดยการลดความเหลื่อมล้ำและก็ส่งเสริมในเรื่องของอารยสถาปัตย์นะครับที่จะช่วยกันมาออกแบบแนวคิดนะครับหลายๆท่านระดมมันสมองมาช่วยกันนะครับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความสุขภาพทุกเพศทุกวัยไม่เฉพาะแค่คนพิการนะครับสังคมไทยจะได้น่าอยู่ขึ้นแล้วก็ขอส่งความสุขนี้ต้อนรับปีใหม่ไปยังกลุ่มพี่น้องคนพิการทั่วประเทศด้วยนะครับ
ว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่วันนี้ท่านมาเป็นผู้นำการขับเคลื่อนนโยบายพมใกล้คุณ
มาผ่อนคลายสะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง